ของใช้ในครัวเรือนนะคะเพื่อนๆเครื่องครัวทั้งนั้นเลย แต่ว่าก็มีเพลงอยู่เหมือนกันนะ นี่ทิพย์ก็เลยขอถ่ายคร่าวๆแค่นี้นะคะ นี่ก็คือ ร้าน โกโรตีกูโรตีชาชักบ่าววีนะคะนวมินทร์ 2นะคะ ถ่ายข้างนอกนะพี่ทิพย์ไม่เข้าไป ส่วนนี้ก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็ใต้ต้นไทรก็มีต้นก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวชื่อดังนะคะ แต่อยู่ใต้ต้นไทรพี่ทิพย์อิ่มแล้วก็เลยไม่ได้เข้าไปชิมนะคะ ตรงนี้ก็เนี่ยค่ะ ของใช้ในครัวเรือนนะคะ มีทุกอย่างนะคะ ถ่ายอยู่ไกลๆนะมีกระทงกระถางเพราะว่าถ่ายใกล้ไม่ได้มีเพลงนะคะ ก็ ประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนี่นะคะ ตลาดชื่อตลาดนะคะที่มองไม่เห็นตอนแรกนะคะเพราะสายตาไม่ดี อันนี้คือตลาดปัฐวิกรณ์นะคะ ก็ ใครอยู่ละแวกนี้ก็มาช็อปได้นะคะ ก็จะมีแต่เสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้าของเก่าของใช้ทั่วไปแหละของใช้ในครัวเรือนในบ้านในอะไร มีทุกอย่างนะคะ ในตลาดนี้กว้างมากยาวถึงโน่นนะ พี่ที่เดินไม่ถึงนะข้างใน เพราะว่ามันเป็นเสื้อผ้า จุดประสงค์อยากถ่ายอาหารนะคะ ถ่ายอาหาร โอเคนะคะ ก็ขอจบ คลิปตลาดปัฐวิกรณ์ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ก็อันนี้เป็นตลาดสด นวมินทร์นะคะ เขาเก็บเงินแล้วแหละ แต่ว่าพี่ทิพย์แวะเข้ามาถ่าย บรรยากาศที่ ตลาดสดแค่นั้นเองเนาะ ก็เป็นตลาดเสาร์อาทิตย์เนาะมันจะขายของเก่า แล้วก็มีทั่วไป มีหลายอย่างนะคะ ก็เป็นพวกอุปกรณ์ เครื่องใช้ ต่างๆนี่นะคะ อันนี้เป็นตลาดนี้เขาก็จะขายเช้านะคะ แต่ก็ยังมีอาหารขายอยู่ ด้านในก็ยังมีอยู่เนาะ ก็ผักอะไรก็จะประมาณนี้แหละ แต่ตลาดชานเมืองก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆเนาะก็มีอะไรไม่เยอะนะคะเพื่อนผัก พวกผักพวกอะไร เดี๋ยวมีจะไปหาดูอาหารการกินเนาะนี่นะคะ เพื่อนๆก็ ด้านนอกนะคะ ด้านนอก ที่ทิพย์ ไม่ตายแล้วถ่ายภาพไม่ได้จับให้เต็มหน้าจอ อันโน้น เนี่ยค่ะ ถนนหนทางที่ทางเข้านะคะ ต้นไม้สวยงามนะคะ ก็พี่ทิพย์ จะกลับแล้วนะจะไปที่ตลาด รามอินทรา70ซอย7แยกรามอินทราเนาะ จะย้อนกลับไปแยกรามอินทราแล้วก็ไปถ่ายที่ตลาดอยู่สัก คลิปสองคลิปแล้วก็ค่อยกลับบ้าน โอเคนะคะ จบแล้วนะคะ